หลุม 3 พา 3 ครับ 120 ม
กี่หลาดีนะ
ีทรายล้อมรอบเลยครับ เกือบออนครับ เกือบออน
ไปนี่
ออนไกลเหมือนกันครับ
สวย ที่ผม โปรละมุด
โอ้ยอย่าตกทรายนะ เกือบตกทราย
โปรละมุดของผมที่หน้าครับ ลูกนี้มันต้องเข้าหาธงเท่านั้น
สวยครับ
ออน โอ้ยไกลเหมือนกันน่ะ
เออ
ไกล5คันธง
อู้ เหล็ก9ครับ ทะลุได้ไงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการกอล์ฟทิป สำหรับฉบับอังเคิลวันนี้
ผมจะเลี้ยงงูไว้4ตัวหลุมนี้
ผมจะเสนอคำว่า ชิปชึกครับ
ชิบชิบชิบ
มาพนันกันครับว่าเขาจะชึกหรือไม่ มันไม่ชึกครับมันดีเลย ท่านผู้ชมครับอันนี้เรียกว่าไข่ดาวขึ้นไฟครับขึ้นยาก
โอ้โห งูสองนี่ครับ
งูสองเลยครับ อันนี้เป็นไปตามแผนนะครับเพราะว่าลุงม่อนเขาจะเอาจากไข่ดาวมาเป็นลายดีๆก่อน
เลี้ยงงูเลี้ยงงู
ลูกนี้ลายดีแล้วครับน่าจะขึ้นไม่ยาก
โอ้ ตายอีกป่ะ
บรรลัยเลยครับ
นี่ช็อต
ช็อตที่ 4
อะไรวะ ไปหาลุงเอกครับ
ออน มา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 วางช้อนค่ะ
ไปหาลุงเอกครับ
ดีสุดละ
เฮ้ย
ดีสุดละ
ไปบอกลายลุงเอก
เฮ้ย
กินน้ำที่เห็นนี่เรียกว่าอวบน้ำนี่คนหรือต้นขา
งงตัวเองกับขากับซ้าย เขาพูดขวาเราไปซ้าย
ยอดเยี่ยมน้ำหนักดี โอ้โห
โอ้ยเลย
ตอนแรกมีซ้ายไปก่อนแล้ว
ผ่านหลุมเก่า แล้วปากหลุมมา ยิบเลยลูกอม
สุดยอด
โอ้โหน้ำหนักเขาเยี่ยมมากอะลุงเอก
for birdie
บอกเบอร์ดี้ครับ
ใช่เหรอครับ คุณหนึ่งออนเหรอครับ
ครับ ผมบังเอิญ1ออนครับ อุ้ย แตะเส้นไว้ก่อนลูกอึ๊บ้
โอ ยังไม่ถึงเลย
ชิบหาย
ยังไงครับ
เจ้าเข้ากระมังแค่นั้นน่ะแม่งทำไม่ได้
ต้องลงครับ
โอ้โห
โอ
สุดยอด
้
โอ้ย
เฮ้ย ไม่จบ
ไม่จบ
ทีนี้มึงต้องลงนะขอร้อง
จริงเหรอ
โอเคตามลายนะ
พอผ้า
ปอพาครับ เย่
เรียบร้อยครับ เยี่ยมครับ
ภารกิจผมเนี่ยคือยันลุงเอกให้ได้ไว้ก่อน
กินดีมากครับ เรียบสนิทคัดมันครับ กดไลค์กด Subscribe The Uncles Channel.